หนึ่งแต้มครับผม <laughs> แหมตอนกดถ่ายบ่ไร <laughs> เฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ยรุด แต้มแรกพี่น้องถ่ายบ่ทันครับผม นี่ครับผม รุ่นครับพี่น้องอยู่บ่ อยู่บ่ครับเสียวะ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ นี่ มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ กระสูบ พอดีทอดครับผม ติดแล้วติดแล้ว กระสูบไซส์สวย นี่ มาอีกหนึ่งครับผม ถ่ายว่าท่านครับพี่น้อง ประเดิมแล้ว รายการครับผม เขา เขาดอกหนึ่งครับ หลังจากที่ เหยื่อตีปลากระสูบขาดครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลอม ตีไม่แรกเลย นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม <laughs> แหมตอนกดถ่ายบ่ไร <laughs> นี่เป็นไงพัตเตอร์หนึ่งแต้มแล้ว <laughs> นี่ครับ ปลากระสูบครับน้ำไหลครับผมนี่ เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อย แต้มแรกแต้มแรก อย่าขาดดิ <laughs> อืม มาครับ ลุยกันต่อครับผม คืออยู่มือนี้ โอ้ย พึ่งฮัดตีครับลอก จักเขาห้องลอกอย่างอันนี้ ยังบ่เคยลอง ยังบ่ชินเลยครับ เขาห้องลอกอย่างยดน้ำบ่บุ ฟู่ไปลายดอกแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ยหลุด <laughs> โอ้ยอย่างวะ โอ้ยหลุดครับพี่น้อง ผักเวทยังอยู่วะ โอ้ตัว โอ้ไส้สวยพอดีเลยเลย โอ้โห เอาไหมเอาไหม ไอ้ยังวะ ไส้สวยเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ แต้มแรกพี่น้องถ่ายพอท่านครับผม นี่ครับผม กระสูบครับผม แต้มแรกแต้มแรก แหกมาน เริ่มมาแล้ว เอาคู่ทางก่อนเอาคู่ทางก่อน รุ่นครับพี่น้องอยู่บ่ อยู่บ่ครับเสียวะ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ นี่ มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ กระสูบ พอดีทอดครับผมสำนี้ นี่ครับ ไปลุยลุยกันต่อครับพี่น้องครับผม หมายเด็ดหมายเด็ดหมายนี่ เอามาเปลี่ยนหมายลองเบิ่งครับผม หลังจากตีต้นไปเกือบร้อยไม้ <laughs> ฮะลองเบิ่งครับ เอ้ยเหยื่อติดด้วยนี่ ติดแล้วติดแล้ว กระสูบไซส์สวย นี่ มาอีกหนึ่งครับผม โอ้มาอยู่มือนี่ครับผม ฝายน้ำไหล นี่ครับ วิวสวยๆครับมือนี้ ปลาเขาดีอยู่เดี๋ยวต่อกันเลยครับผม ครับ เมื่อกี้ไหลกัดอีกแล้วครับเมื่อกี้นี่ เพิ่งว่าสิตามบ่ โอ้เพิ่นกัดแล้วเพิ่นระแวงเลยครับ ถ่ายว่าท่านครับพี่น้อง โอ้ประเดิมแล้ว ได้การครับผม เขา เขาดอกหนึ่งครับ เบ็ดซองหมากนี่ มาแล้วมานี่ นี่ ได้การแล้วครับ แก้ว <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน อย่าพารุดได้เหรอ โอ้เกาะเขาตาเลยครับผม อ่าครับผมพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม วันนี้พาออกมาตอนเช้าครับ แต่รู้สึกว่าซีโดนแล้วครับตัวแรกนี่ นี่ครับผม ออกมาตอนเช้าครับ แต้มแรกครับผมของวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งครับผม แต้มแรก แหกหมานครับ โอเคครับผมหมายธรรมชาติครับผม คลองแถวหมู่บ้านผมนี่แหละครับ อ่ะรอชมบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ พาจัดยาวๆวันนี้ ครับผม ปลานี่มักกินตอนปิดกล้องครับ ตอนเปิดกล้องนี่บ่ไหล เดี๋ยวต้องหาคันเบ็ดมาใหม่ครับคันนี้มันสั่นโทษครับ ไม่ค่อยถนัดมันเลย อืม อู้ รุด เฮ้ย ย่ำครับย่ำย่ำ หลังจากที่ เหยื่อตีปลากระสูบขาดครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลอม ตีไม้แรกเลย นี่ครับ ไม้ไม้ข้างทางครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ตีเป็นเหยื่อปลอมครับผม โอ้ยได้การได้การ มันมันมันตอนเช้าครับผม ตากล้องเห็นหรือเปล่า <laughs> นี่ นี่ครับ โอเคครับผมไปต่อครับพี่น้องครับ กล้องถ่ายให้อยู่บ่ล่ะ นี่ครับ โอเคครับไปต่อพี่น้องครับ